สวัสดีค่ะวันนี้ ยิ้มแย้มจะมาขับรถนะคะ
อบอุ่นให้ยิ้มแย้ม อ๋อขับไงคะ อ๋อ เลี้ยวซ้ายไงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก่อน อ๋อนั่นคืออะไรคะ
แต่ค่าทางด่วน
อ๋ออ่ะตีดเสร็จแล้วค่ะอ่ะเลี้ยวซ้ายหน่อยค่ะ เลี้ยวซ้ายหน่อยค่ะ อ๋อเลี้ยวขวาหน่อยค่ะอ๋อ turn left อ๋อ turn right โยเบรกเบรกเอียด เอียด <laughs> สนุกไหมคะวันนี้
สนุกค่ะ
จะขับไปไหนคะเนี่ยจะขับไปไหน
ขับไปเชียงทอง
ฮะ
ขับเชียงทอง
ไม่มีเชียงทองเขามีแต่เมืองทอง อ่าแล้วเรา
เชียงทอง
งั้นปิดคลิปให้หน่อย ลาหน่อยลาหน่อย
ขอตัวลาไปก่อนนะ
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆอ่ะพูดดีๆดิ ลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
อ่า